ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون عباد الله إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقد قال الله تعالى أوصانا في كتابه بقوله جل وعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد สลามและก็ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่มาร่วมรับฟังคุตบะห์ในวันนี้ทุกคน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วที่เราได้ดุอา อยู่ท่อนหนึ่ง นั่นก็คือว่าดุอาที่เราได้เปล่งวาจาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวักตูทุกเวลาละหมาดว่า อัลลอฮุมมะบาริกลานะ ฟีรอญับวะชะบาน วะบัลลิกนารอมฎอน โอ้อัลลอฮ์ เดือนนี้ฉันได้มีชีวิตมาถึงเดือนชะบานแล้วเดือนรอญับแล้ว ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดให้ฉันได้บุญในเดือนนี้ ยาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์มันผ่านรอญับไปแล้วมันเข้ามาสู่ชะบานแล้ว ยาอัลลอฮ์ ขอให้เกิดความบารอกัตกับชีวิตของฉันเวลาของฉันครอบครัวของฉันให้ทุกเวลาที่อัลลอฮ์ให้เป็นริสกีเนี่ยได้ผลบุญ วะบัลลิกนารอมฎอนครับ และยาอัลลอฮ์ขออย่าให้ฉันได้พึ่งได้เสียชีวิตในเดือนชะบานขอให้ฉันได้มีชีวิตยืนยาวไปจนถึงเดือนรอมฎอน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมนบีสอนให้เราดูอาบทนี้ แล้วทำไมว่ามันมีหัวใจที่สำคัญอยู่ตรงไหน คำตอบก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกกับเราว่า ใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตากับเขาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพูดกับเขาว่ามัยยุริดิลลาฮุบิฮิอัยยะฮดียะฮูใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ให้เขาได้สิ่งที่ดีเนี่ยอัลลอฮฺจะให้เขาเป็นสิ่งแรกคือให้เขาเป็นอิสลามครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกว่าคนที่เป็นอิสลามเนี่ย ดีกว่าคนที่ไม่เป็นอิสลามยังไงนบีก็ตอบในดูอาบทนี้บอกเพราะว่าคนที่มีอิสลามนั้นอิสลามจะนำพาเขาไปสู่ความสันติ อิสลามจะนำพาเขาไปสู่ในอายะห์ที่บอกว่าบรรดาผู้ที่ได้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวันนั้นคือคนที่มีหัวใจถึงอีมาน อีมานของเขาจะทำให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์และรอดพ้นจากการลงโทษในไฟนรก นี่แหละที่เราจะต้องเป็นอิสลาม เพราะฉะนั้นคำถามต่อมาว่าในคนคนหนึ่งอะไรคือความโชคดีที่สุดของการได้เป็นอิสลามของเขา ตอนที่เขามีชีวิตในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนบีกำลังบอกกับเราบอกว่าไอ้ที่ฉันได้สอนกับพวกเราว่าอัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอญับวะชะบานวะบัลลิกนารอมฎอนขอให้เรามีชีวิตไปถึงเดือนรอมฎอนเพราะเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่จะทำให้เรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ตามที่เราอยากจะได้ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพื่อตอกย้ำจากดุอาบทนี้ขอให้พี่น้องได้ฟังหะดีษบทนี้ครับ มีหะดีษจากท่านตอลฮะห์บินอุบัยดิลละห์ซึ่งเป็นซอฮาบะห์นบี เป็นหะดีษที่อิสนาดซอฮีฮ์สายรายงานที่ซอฮีฮ์มาก นะครับ มีวันหนึ่งเนี่ยท่านตอลฮะห์บินอุบัยดิลละห์เนี่ยได้หลับฝัน ในฝันของตอลฮะห์เนี่ยท่านตอลฮะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้ฝันเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่เป็นสหายของเราเนี่ย กำลังยืนอยู่ที่ประตูสวรรค์ในวันกิยามะฮ์ ชายคนนี้ได้เข้ารับอิสลามพร้อมกัน หลังเข้ารับอิสลามมาแล้วเนี่ยเสียสละไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการญิฮาดตลอดเลยครับ ออกสงครามสนามรบตลอดไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อน จนในที่สุดครับ ท่านตอลฮะบอกว่าสองคนนี้ไม่ใช่ใครนะแต่เป็นพี่ชายกับน้องชาย พี่น้องครับ ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยได้เสียชีวิตก่อน น้องชายได้เสียชีวิตหลัง แต่พอเข้าสวรรค์เนี่ยสองคนนี้เนี่ยกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูสวรรค์เนี่ยยืนติดกันแต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเนี่ย ประตูสวรรค์ก็ถูกเปิด ฟานาดามุนาดียาตและก็มาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่เปิดประตูเนี่ยก็ได้เรียกว่ายาฟูลาน โอ้ชายสองคนนั้น สองคนนี้ก็ดีใจมากว่าเขาจะได้เป็นชาวสวรรค์ แต่ปรากฏว่าพี่น้องครับ คนที่เป็นพี่ชายที่เสียชีวิตก่อนเนี่ยกลับได้เข้าสวรรค์ หลังจากน้องชายที่เสียชีวิตทีหลัง ท่านตอลฮะเนี่ยแปลกใจอย่างมากว่าทำไมล่ะ ทำไมชายสองคนเนี่ยมีความดีเท่ากันแต่ทำไมคนที่เสียชีวิตหลังหนึ่งปีนั้นกลับได้เป็นชาวสวรรค์ได้เข้าสวรรค์ก่อนคนที่เสียชีวิตก่อน พี่น้องครับ สุดท้ายครับ ท่านตอลฮะก็ได้ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็เล่าให้กับเพื่อนๆฟัง เพื่อนๆบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยอยากจะรู้ว่าชายสองคนเนี่ยเป็นชาวสวรรค์ยังไงก็เลยพูดกันไปลั่นเลยครับในเมืองมะดีนะห์ จนกระทั่งไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าไหนใครฝันเรียกเขามาหน่อย นะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยตอบบอกว่าอะลัยซะกัดมะกะซะฮูบะอดะฮูซะนะ ชายคนนั้นเนี่ยเขามีชีวิตต่อไปอีกปีหนึ่งใช่หรือไม่ กอลูบะละซอฮาบะห์ที่ไปถามนบีตอนนั้นก็บอกว่าใช่ครับท่านรอซูล วะกัด ซอมะวะกัดซอมะรอมฎอนวะอัดรกะรอมฎอนฟะซอมะฮูแล้วเขามีชีวิตต่อจนถึงเดือนรอมฎอนและได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนใช่หรือไม่ ซอฮาบะห์บอกใช่ครับท่านรอซูลนบีก็บอกว่าแล้วในปีนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำอามานที่เป็นความดีละหมาดแบบนั้นละหมาดแบบนี้ใช่หรือไม่นบีซอฮาบะห์ก็ตอบบอกว่าใช่ครับท่านรอซูล พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบีก็เลยยิ้ม และก็ลั่นวาจาบอกว่า ฟะมาบัยนะฮุมาอับอานุมาบัยนัสสมาอิวัลอัรฎ์มินาละ นะมิน่าล่ะที่ว่าความดีของคนที่เสียชีวิตทีหลังนั้น มันต่างกันอย่างกับฟ้าและกับดิน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับจากหะดีษบทนี้เนี่ยอุลามะก็ได้อิสติมบาตได้วิเคราะห์ถอดบทเรียนมาบอกว่านี่คือคุณงามความดีนี่คือเนียมัตของคนที่มีชีวิตในเดือนรอมฎอนมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์เถิดครับถ้าหากว่าวันนี้ปีนี้เราคือผู้หนึ่งที่โชคดีได้มาถึงเดือนชะบานแล้ว แต่พี่น้องครับ จงอย่าหยุดแค่เดือนชะบานเพราะหัวใจของการมีชีวิตที่ดีที่สุดของปีเนี่ยคือการที่เราได้มีชีวิตในเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรล่ะเพราะเราจะได้มีโอกาสในทำอามานที่ดีมากกว่าคนที่เขาเสียชีวิตไปก่อนหน้าเรา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า แล้ว เราจะทำอย่างไรที่จะให้เป็นบ่าวที่ได้รับเนียมัตนี้มันตลอดไป พี่น้องครับ เรื่องของเรื่องนั้นมันมีอยู่ว่า หน้าที่ของชัยฏอนนั้นมันไม่เคยหยุด ชัยฏอนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สิ่งที่ชัยฏอนพูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยชัยฏอนยังทำหน้าที่ไม่เคยหยุด ชัยฏอนบอกว่าเอาเหอะท่านนบีอาดัมวันนี้เจ้าสามารถที่จะเอาชนะฉันได้ แต่ฉันขอสัญญาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันจะพยายามทำให้ลูกหลานของเจ้าเนี่ยเป็นชาวนรกและเดินตามหลังฉันให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของชัยฏอนมันจะทำทุกทางที่ให้เรากูลูเกิดความสุดโต่งในศาสนา คนใดก็ตามที่ละหมาดเยอะก็ให้เขานั้นได้ทำบิดอะห์และก็ให้สุดโต่งจนกระทั่งเขาหลุดศาสนาออกไป คนไหนที่ไม่ได้ค่อยเข้ามาหามัสยิดมาหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนก็จะมีเครื่องมือเครื่องไม้มากมายมีเทคโนโลยีมากมายที่จะพยายามล่อให้เขาเนี่ยออกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนั่นคือชัยฏอน แต่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้ต้องการให้เราเป็นอย่างนั้น พี่น้องฟังสิ่งนี้ครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานในอายะห์บอกว่าใครก็ตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตาเขาเนี่ยอัลเลาะห์จะให้สามอย่างกับเขา หนึ่ง ให้หัวใจของเขานั้นเข้าเฝ้า ให้หัวใจที่เป็นหัวใจที่มีความกลัวครับ กลัวเนี่ยกลัวแบบไหน เดี๋ยวเราจะพูดกันหลังจากนี้อันที่สองครับให้หัวใจของเรานั้นมีความกลัวแล้วใช่ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองให้หัวใจของเรานั้นมาฮับบะรักที่จะทำในสิ่งที่ดี กลัวรักอันที่สามครับให้เรานั้นเป็นคนที่ไม่เคยสิ้นหวังมีความหวังต่ออัลเลาะห์ตลอด ยาอัลลอฮ์วันนี้เราได้ถึงมาเดือนชะบานแล้วยาอัลลอฮ์อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะขอให้เรานั้นได้มีชีวิตต่อไปจนถึงเดือนรอมฎอนอีก พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับสามอย่างนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าในอัลกุรอานและในหะดีษนบีมีอยู่ชัดเจนครับ นั่นคืออันที่หนึ่งครับคนที่มีความหวังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่เคยล้มเลิกความหวังเลยคือนบีของเรานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัมนั้น ไม่มีพื้นที่ไหนแล้วที่จะได้ดะวะห์ในมักกะฮ์นะ ถูกปิดกั้นทุกรอบทิศสารทิศสารทางนบีมุฮัมมัดศ็อลลัมไม่หยุดที่จะหวังว่าคนในประชาคมโลกจะต้องเป็นชาวสวรรค์นบีคิดเปิดพื้นที่ใหม่คือถ้างั้นลองดูดิว่าในภูมิภาคเนี่ยในแถบมักกะฮ์นี่มีพื้นที่ตรงไหนบ้างพอที่จะมีมนุษย์อยู่นบีศ็อลลัมก็เลย ฮิจเราะห์นะครับเดินทางจากมักกะฮ์เนี่ยไปที่ตอเอฟ คิดว่าที่ตอเอฟเนี่ยจะเป็นเมืองใหม่เป็นพื้นที่ที่สามารถที่เพาะเมล็ดพันธุ์อีหม่านและเป็นชาวสวรรค์ได้ แต่ปรากฏว่าคนเมืองตอเอฟนั้น ได้ต้อนรับนบีด้วยกับลูกก้อนหินครับลูกหินครับ ให้ชาบาบคนที่มีความลังที่สุดเนี่ยเอาก้อนหินเนี่ยปาใส่นบีแล้วก็ไล่นบีออกจากเมืองตอเอฟ มาลาอิกะฮ์ญิบรีลอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามและก็มาลาอิกะตุลญิบาลนะครับมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลภูเขาเนี่ยบอกว่าจะเอาไหมเนี่ยฉันจะลากภูเขาในมือที่ฉันมีอำนาจทั้งหมดถล่มให้ยับเลยเหมือนกับกลุ่ม ชนนบีลูตอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามนบีบอกอย่าพึ่ง มาลาอิกะฮ์ญิบรีลอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามบอกเอาไหมฉันจะเอาปีกของฉันเนี่ยแควกขึ้นมานะครับแงะขึ้นมาแล้วก็ ทุบไปเหมือนกับนบีลูตนบีบอกอย่าพึ่ง แต่นบีกลับมีความหวังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอัลลอฮุมมักฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะอ์ละมูนกลับดุอาครับพี่น้อง ดุอาว่ายาอัลลอฮ์ ฉันไม่เอาโทษกับพวกเขาเพราะเขายังไม่รู้เรื่อง หนึ่ง คนที่สองครับคนที่มีความกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดในบรรดานบีนบีท่านนั้นคือชื่อว่านบีอาดัมอะลัยฮิศอลาตุวัสสลาม ตรงไหนครับที่เขาว่ากลัวครับตอนที่มาลาอิกะตุลโมตนะครับมาลาอิกะฮ์แห่งความตายกำลังจะชากวิญญาณและลูกๆนะอยู่อยู่ต่อหน้าท่านนบีอาดัมนบีอาดัมเนี่ยเคยตกจากสวรรค์เนี่ยถูกออกมาจากสวรรค์เนี่ยเพราะเรื่องเดียวใช่ไหม นั่นคือการที่นบีอาดัมเข้าไปใกล้ต้นไม้ที่อัลลอฮ์ห้ามและก็กินลูกผลไม้ต้นนั้น จากความผิดพลาดในครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้นบีอาดัมไม่เคยยอมที่จะยอมรับกับความผิดตัวเองว่ายาอัลลอฮ์ฉันผิดหนึ่งครั้งเนี่ยฉันกลัวเหลือเกินว่าฉันจะไม่ได้เป็นชาวสวรรค์ สุดท้ายครับในช่วงเวลาแห่งความตายของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามนบีอาดัมลั่นวาจาอยู่ตลอดยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์อัลลอฮ์มักฟิรลีขออภัยให้ฉันด้วย ฉันพลาดไปแล้วฉันกินต้นไม้ต้นนั้นฉันกินผลไม้ลูกนั้น พี่น้องครับ อันที่สามครับมะฮับบะห์รักครับ หัวใจเนี่ยคนที่จะเป็นชาวสวรรค์ได้เนี่ยเขาจะต้องเป็นหัวใจที่รัก รักที่จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักที่จะทำในสิ่งที่อัลลอฮฺสั่งใช้รักที่จะเป็นสิ่งที่มาจากสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่มีความรักในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนั่นก็คือนบีอิดรีสอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามครับ วันหนึ่งเนี่ยมาลาอิกะตุลมอตได้มาหานบีอิดรีสอะลัยฮิศอลาตุวัสสลาม นะครับ ปรากฏว่าช่วงที่มาลาอิกะตุลมอตกำลังลงมาจะเอาวิญญาณของมาลาอิกะนบีอิดรีสนั้น ช่วงนั้นน่ะนบีอิดรีสกำลังขึ้นไปชั้นฟ้าซิดรอตุลมุนตะฮาชั้นฟ้าข้างบน นะครับชั้นฟ้าข้างบนเนี่ยเพื่อที่จะนะครับไปดูว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเนี่ยมันจริงไหม และก็หนึ่งในข้อต่อรองที่นบีอิดรีสอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามต่อรองบอกยาอัลลอฮ์ เมื่อความตายมาถึงเนี่ยมาลาอิกะตุลมอตมาถึงแล้วฉันขอได้ไหม ฉันขอว่าฉันเนี่ยกำลังมีความหลงรักเหลือเกินกับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่อัลลอฮ์สั่งเนี่ยขอต่ออายุได้ไหม พี่น้องครับมาชาอัลลอฮ์นบีอิดริส นะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นคำถามที่จะแทงหัวใจและก็จะยิงไปยังพี่น้องกับทุกคนว่าเราเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยมัดมาถึงเดือนชะบานแล้ว หัวใจของเราเนี่ยมีอยู่สามข้อนี้ไหม หัวใจของเราเนี่ยเรารักเดือนชะบานไหม เรารักของการที่เราได้ยินข่าวเดียวว่าเดือนรอมฎอนมันจะมาถึงเราแล้วเนี่ยเรามีความรักไหม และก็ในขณะเดียวกันหัวใจของเราเนี่ยมันกลัวหรือเปล่าครับกลัวหรือเปล่าว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันตายในเดือนนี้อ้าวฉันก็ไม่ได้มีชีวิตต่อจะถึงเดือนรอมฎอนดิฉันอาจจะเป็นชาวนรกหรือเปล่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเราความหวังของเราเนี่ยความหวังของเราเนี่ยมันสูญสิ้นไปแล้วหรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่ได้สูญสิ้นอินชาอัลลอฮ์ ขอให้พี่น้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ในใจเถิดว่าเรานั้นอยู่ในบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักและอัลลอฮ์เมตตาอะกูลุกอลิฮาดะวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลีนมินคุลลิดัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا وكفى بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมอยากที่จะให้พี่น้องได้ลองฟังสิ่งนี้และลองสำรวจตัวเองว่าเรานั้นเป็นเหมือนกับที่ซอฮาบะห์เขารู้สึกหรือเปล่า พี่น้องบางครั้งเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าแต่ละวันของเรานั้นเรามีทั้งรอยยิ้มและก็น้ำตา บางวันนั้นเราสามารถที่จะอยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทุกเวลาตั้งแต่เช้าจนค่ำแต่ในขณะเดียวกันต้องการยอมรับกันอย่างนี้แล้วก็ขอพูดตรงๆว่าเราก็มีบางช่วงบางเวลาที่เราลืมอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกัน แต่พี่น้องครับผมอยากที่จะให้พี่น้องนั้นได้ฟังอายะห์นี้และก็เรื่องนี้แหละอินชาอัลลอฮ์จะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะมีประโยชน์กับพวกเราว่าเป็นน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นไม่ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นั่นก็คือให้พี่น้องนั้นได้อ่านอายะห์กุรอานอายะห์ซูเราะตุลมุมินอายะห์ที่หกสิบถึงหกสิบเอ็ดว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลลซีนยุตูนมาอะตว วะกุลูบุฮุมวะจิละฮ์อันนะฮุมอิลาร็อบบิฮิมรอญิอูน อุลาอิกะยุซาริอูนฟิลค็อยรอต วะฮุมละฮาซาบิกูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในกล่าวในซูเราะห์อัลมุมินถึง ลักษณะของชาวสวรรค์ว่าคนที่จะได้อยู่ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนน่ะ คือคนที่มี สิ่งนี้มากกว่าคนอื่น คืออะไรพี่น้อง กลัวครับ เราจะเป็นชาวสวรรค์ได้เนี่ยพี่น้องครับนอกจากว่าเราต้องหวังเราต้องรักที่จะทำในสิ่งที่ดี คือพี่น้องจะต้องมีเป็นบุคคลที่กลัวให้มากครับ เพราะอะไรล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู โอบรรดาผู้ที่อีมานอัลลอฮฺไม่ได้เรียกคนกาเฟร แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังเรียกคนที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทุกคนหนึ่งในนั้นคือผมและพี่น้องที่กำลังฟัง บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราปอซอให้ถือศีลอดเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไร ละอัลละกุมตัตตะกูน ให้เราเป็นคนที่ตักวา ตักวาอาจจะแปลยากไปแต่ตักวาผมแปลว่าให้เราเป็นกลัวคนที่กลัวอัลลอฮ์มากกว่าเรื่องอื่นใด ให้เราเป็นคนที่ว่าการถือศีลอดเนี่ยต้องฝึกให้เราเป็นคนที่กลัวมากกว่าการที่เราไม่มีเงิน ปอซอปีนี้การถือศีลอดปีนี้เราจะต้องเป้าตั้งเป้าไปสู่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ถือศีลอด และก็ถ้าหากว่าเราถือศีลอดแล้วยาอัลลอฮ์ขอให้เราเป็นบ่าวที่กลัวมากกว่าการที่เราไม่มีบ้าน ให้เรากลัวมากกว่าที่โดนระเบิด ให้เรากลัวมากกว่าที่เรากำลังโดนประเทศที่แบบโดนสงคราม เรากลัวอะไรครับเรากลัวว่า เราจะไม่ได้เป็นชาวสวรรค์ครับ ซุบฮานัลลอฮ์ครับ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยกล่าวในคุณลักษณะของชาวสวรรค์และบรรดามุมินว่า บรรดามุมินอย่างแท้จริงคือคนที่กลัวอัลลอฮ์อย่างแท้จริง กลัวแบบไหนครับ ยูซาริอูนะฟิลค็อยรอตเมื่อเขากลัวอัลลอฮ์มากเขาไม่อยู่นั่งอยู่เฉยๆคนที่กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะไม่นั่งอยู่เฉย ยังไงได้ยินเสียงอาซานยังอยู่นั่งอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เขาไม่นั่งครับ คนที่กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่กลัวที่จะจ่ายซะกาตครับเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากกว่าสิ่งที่เขามี คนที่กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะไม่เสียดายในเลือดเนื้อครับ แต่เขาจะไม่รีรอที่จะแลกทุกอย่างเพื่อซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับงั้นอะไรก็ตามที่นบีบอกอัลลอฮ์บอกยูซาริอูนเขาจะรีบทำในสิ่งนั้นทันที ปรากฏว่าท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเมื่อได้ฟังอายะห์นี้แล้วเนี่ยพี่น้องท่านหญิงไอชะฮ์บอกว่านบี อุมุลลดีนะยะคอฟูนคนที่กลัวในอายะห์ที่นบีพูดเมื่อตะกี้เนี่ย คือคนที่ขโมยใช่ไหม คนที่กินเหล้าใช่ไหมนบีศ็อลลัมบอกลาเบนตัสซิดดีก ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยโอ้ลูกสาวของท่านอบูบักรอัสซิดดีกไม่ใช่ แต่คนที่กลัวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงในอายะห์นี้คือคนที่เขาละหมาดครับ ฮุมุลลดีนยุศ็อลลูนคนที่ละหมาด คนที่จ่ายซะกาต และคนที่ยาซูมูนคนที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและเดือนอื่นๆกลัวอะไรครับนบีบอกว่าฮุมุลลดีนยะคอฟูนอัลลายุกบะละมินฮุมกลัวว่าเขาทำอามานความดีและอัลลอฮ์ไม่รับพี่น้อง คนที่ละหมาดคนที่จ่ายซะกาตคนที่ถือศีลอดคนที่ทำความดีคนที่จะไปชาวสวรรค์เป็นสู่ชาวสวรรค์เขากลัวอะไรมากที่สุดเขากลัวว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่รับครับ นี่แหละคือลักษณะของมุมินที่แท้จริงพี่น้องครับผมพูดมาทั้งหมดนั้นอยากจะให้กำลังใจกับทุกคนว่าขอให้เรานั้นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากอยู่กับนบีให้มากอยู่ยังไงอยู่กับนบีครับไม่ได้มากเลยครับชะฮรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานขอให้รอมฎอนปีนี้เป็นเดือนที่เราจะอยู่กับอัลกุรอาน ขอให้เดือนรอมฎอนปีนี้เป็นเดือนที่เราให้ความสำคัญกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าทุกสิ่ง ขอให้เดือนรอมฎอนปีนี้เป็นเดือนที่เราใช้ทุกอย่างที่เรามีเนี่ยเพื่อการซิกรุลลอฮ์ ขอให้ทุกอย่างทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยใช้เพื่อละอัลละกุมตัชกุรูนเพื่อเป็นการชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้สองมือที่เรามีเนี่ยมีอยู่สองมือเนี่ยพี่น้องครับขอให้สามารถที่จะพาเราไปสวรรค์ด้วยการดูอาครับ ขอให้พี่น้อง ทำสิ่งนี้และพี่น้องจะทำได้ก็ต่อเมื่อพี่น้องกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงครับอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะดิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมบิรอาดาอะกะอาดาอัดดีนวังซุรอิบาดะกัลมุมินีนอัลลอฮุมะร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะ